กรมอุตุนิยมวิทยารายงานวันนี้ทั่วประเทศเผชิญสภาพอากาศแปรปรวนนะครับ มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก สาเหตุหลักก็มาจากร่องมรสุมกำลังปานกลางที่พาดผ่านภาคเหนือ และภาคอีสานตอนบน รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ สำหรับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าเริ่มที่ภาคเหนือนะครับ มีฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่ และตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี ชัยนาท กาญจนบุรี และราชบุรีครับ ภาคตะวันออกฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่และตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหนักหน่อยครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ครับ